สวัสดีครับ เอฟซีสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟซีน้องอิงครับ สิพามาเบิ่งเพิ่นตั้งเวทีครับ บ่ทันแล้ว ตอนนี้ผมอยู่ไอ้อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมาครับ เพิ่นกำลังตั้ง กำลังเร่งอยู่ครับ กำลังเร่งมืออยู่ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่ ตอนนี้เวลา 5 โมง 44 นาทีครับ ตอนนี้ มีร้านค้าทางในก็มี เพิ่นเริ่มอ้อมสังกะสีแล้วครับ อ้อมสังกะสีแล้ว บ่ทันแล้วครับ นี่ คนไหวเพิ่นกำลังเร่งมือครับ โอ้ หลายคนเลยเนาะ ขนาดหลายคนยังบ่ทันแล้วอยู่ เบิ่งดูล่ะ พามาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่ง นะครับ เพิ่นกำลังขึ้นป้ายขึ้นไฟครับตอนนี้ บ่ทันแล้ว ป้ายไฟอยู่ตอนนี้ หลาย ยูทูบเบอร์เพิ่นก็มาหลายครับ อันนี้สิแม่นช่องชิติมาอิหยังนี่ล่ะ จำเพิ่นบ่ได้ แต่ว่าทันเห็น มื้อนี้บ่ทันเห็นอันลิเกน้ำยืนครับ มื้อนี้บ่ทันเห็นเพิ่นอยู่ นี่ครับ กำลังตั้งเวทียังไม่เสร็จครับ นี่เร่งมือ เร่งมือ ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่า อีกนิดนึงว่า ตอนนี้มันหัวแต่ 5 โมง 40 กว่าครับ กำลังสิแล้ว กำลังสิแล้ว จักหน่อยก็สิแม่นเช็คซาวด์จักหน่อย อีหล่าเช็คซาวด์ครับ เพราะฉะนั้นเช็คซาวด์ เช็คซาวด์นี่ประมาณ 8 ทุ่มพุ้นบ่ ถ้าเช็คซาวด์เนาะ บรรดายูทูบเบอร์ทั้งหลายครับ ต่างคนต่างกัน เพิ่นจะเอารถออกแล้ว หลีกทางกัน หลีกทางรถ หลีกทางรถ เพิ่นจะเอารถออก บัตรราคาจักบาทเนาะนี่เนาะ เดี๋ยวไปถามเบิ่งกันครับ บ่ฮู้ว่าบัตรราคาจักบาท เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งบัตรหน้างาน ไปถามเพิ่นเบิ่งหน้างานว่าบัตรราคาจักบาท เดี๋ยวไปเบิ่งกัน หน้างานบัตรละจักบาท เดี๋ยวสิถามเบิ่ง บัตรหน้างานจักบาท เดี๋ยวจะไปถาม เดี๋ยวไปถามดูครับ บัตรหน้างานราคากี่บาท เดี๋ยวพามาเบิ่ง
เดี๋ยว ตรงนี้ติด
เห็นว่าบัตรจักบาท เพิ่นบ่ติดครับ บัตรบ่ฮู้จักเด้อบัดนี้ บัตรจักบาทเนาะนี่เนาะ ถามมาก็ตอบบ่ได้ครับ บ่ทันได้ถามเพิ่นเลย เพิ่นบ่เห็นของเพิ่น บัตรจักบาทครับ ฮู้จักบ่
เขาบอกว่า 140 ค่ะ
140 บาท ว่าซั่น เพิ่นถามเพิ่นว่า 140 บาทครับ ว่า 140 บาทว่าซั่น นะพี่น้อง ข้างหน้าอยู่จั่งไหนวะ โอ้ พุ้น ทางพุ้น เดี๋ยวไปเบิ่งกัน พี่เขาป้ายทางพี้ ไปเบิ่งกัน มันจักบาท ถามเพิ่นว่า 140 บาทว่าซั่น อ๋อ นี่ เห็นแล้วครับ นี่ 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 นี่บัตร 140 บาท เด็กน้อย 70 บาท 70 บาท 140 บัตรละ 140 บาท เด็ก 70 บาทครับ มาวันนี้บัตรละ 140 เด้อพี่น้อง บัตรละ 140 บาท คาดว่าคงสิเต็มอะยะ มื้อนี้ นี่ครับ ใกล้สิแล้วแล้ว เวทีจะแล้วแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับ ปูสาดแล้ว นี่ ปูสาดแล้ว ครับ เริ่มเข้ามาจับจองที่นั่งแล้ว <laughs> ชุดแรกครับ ชุดแรกเข้ามาแล้ว สาด ชุดแรก <laughs> ชุดแรกมาแล้ว จองแล้ว จองแล้วครับ ตอนนี้กำลังจองที่นั่งกันแล้ว มาแล้ว มาแล้ว นี่นะครับ ใกล้สิแล้วครับ ครับ
กินแล้วครับ
โอ้ มื้อนี้แม่น้ำยืนบ่เห็นเลย มื้อนี้เราบ่มาบ่นี่
บ่ได้มา
บ่เห็นอยู่ คือเทื่อเรามาต้องเห็นแล้วเนาะ
แฟนเพิ่นมื้อคืนนี่เพิ่น
อ๋อ มันมา มันมา เราอาจจะมาอยู่ดอก บ่ทันมา
บ่แม่นเราอยู่ข้างนอกพุ้น เรามักสายข้างนอก
จักหน่อยเราสิเข้ามาดอก เราสิวนอยู่ข้างนอกพุ้นล่ะครับ
อันนี้ช่องไหนครับผม
คนบ้านทุ่งชาแนลครับ คนบ้านทุ่งชาแนล
คนบ้านทุ่งชาแนล
ครับ
ติดตามตลอด
ครับ ผมมันอยู่ตลอด
ตลอดเลย
ผมบ่ได้ตลอด ผมบ่ได้มาตลอด ครับ มาเป็นมือมา มาซาดไปโซนทางภาคตะวันออก ผมค่อยไป ทางระยองพู้น เพราะว่าผมเฮ็ดงานอยู่พู้น
โอ้ย งานอยู่พู้นอันนี้มา
ครับ อันนี้จะกลับบ้านเฮา ก็เลยแวะมานี่ก่อน
ก็เลยแวะมานี่ก่อน
ครับ แล้วจะไปบ้านเฮา ถ้าไปโซนระยองแถวปลวกแดงพู้นผมค่อยไป
แล้วก็ลงไปแล้วบ่ครับ
แม่นครับนี่ เดี๋ยวก็ลงไป ไปพร้อมเพิ่นนี่ล่ะ ไปจักสองมื้อ กลับเพิ่นพู้นครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับเนาะ เดี๋ยวรอคลิปใหม่ครับ ผมครับ สวัสดีครับ